ควันไปโดนแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นนะครับว่า จะเป็นยังไง โอ้ยควัน โอ้ยสำลักควันนะครับ เฮ้ย ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็ยังเป็นอีกวันนะครับที่ออกตามหาผึ้งนะครับไม่เจอผึ้งเลยนะครับผม หลายวันแล้วนะครับที่ไม่เจอผึ้งเลยนะครับ มาเจอมิ้มรังหนึ่งนะครับนี่ครับ เอาหมดนะครับ เห็นมิ้มเอามิ้มนะครับเห็นผึ้งเอาผึ้งนะครับแต่ว่า มันไม่มีผึ้งนะครับ ปีนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ปกติทุกปีนะครับดอกสาบเสือนะครับ จะมีผึ้งเยอะเลยนะครับแต่ปีนี้ไม่เห็นเลยนะครับผมไม่ได้ตามนะครับ ปีนี้ไม่ไม่ได้ตามผึ้งดอกสาบเสือเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมิ้มรังนี้กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม แก่ครับผมเดี๋ยวมาดูหัวน้ำนะครับมันจะมีไหมนะครับ แต่รังแก่นะครับผม นี่ครับอือหือ หัวน้ำแจ่มเลยนะครับผม ขอหมดนะครับ เพราะว่าส่วนส่วนใหญ่แล้วผมจะขายยกลังนะครับ แตกนิดนึงนะครับโดนไม้เสียบนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้ผมจะเจอผึ้งไหมนะครับหรือว่าจะเจอมิ้มอีกสักกี่รังนะครับ ก็โอเคครับผมลุยต่อ ไปครับ ครับผมหลังจากที่ผมตีมิ้มรังเมื่อกี้เสร็จแป๊บเดียวนะครับเดินออกมา ไม่ไกลนะครับใกล้ๆกันเลยนะครับ เจอผึ้งหลวงแล้วครับ นี่ครับต้นนี้ครับผม ปื๊ด นี่ครับ ในที่สุดก็เจอนะครับ ได้ตีผึ้งสักทีนะครับผม รังสวยอยู่นะครับรังสวยอยู่นะครับผม ดูครับ ว้าว ก็ ค่อนข้างจะรกอยู่นะครับ ใต้รังครับ น่าจะแก่นะครับน่าจะแก่นะครับผม ไปลองดูกันครับผม ตอนนี้ผมก็เตรียมของ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมถังสะอาดนะครับมีดนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับครบนะครับผม เดี๋ยววันหลังผมจะสาธิตวิธีการทำให้ดูนะครับมีหลายท่านนะครับถามผมมาว่า ทำยังไงใช้อะไรบ้างนะครับ คลิปเก่าๆผมก็มีนะครับย้อนกลับไปดูได้นะครับแต่ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่นะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะทำให้ดูใหม่นะครับว่าทำทำยังไงใช้ยังไงใช้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขอจัดการรังนี้ก่อนนะครับไปครับเจอกันข้างบนครับผม ขึ้นมาแล้วครับ ควันไปโดนแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นนะครับว่า จะเป็นยังไง โอ้ยควัน โอ้ยสำลักควันนะครับ เฮ้ย ลกนะครับผม มาลุ้นกันนะครับ ดูครับ โอ้โห อย่างแก่ครับผม โอ้โหน้ำ น้ำโอเคอยู่ครับ นู่นนะ รอบสองนะครับ หยอดรอบสองนะครับ พอได้อยู่ครับผม ถือว่าสวยอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม น้ำก็พอได้นะครับผม นี่ครับ อันนี้หยอดรอบสองนะครับ รอบสองแล้วนะครับผม รอบแรกนี่ครับ เหลือแค่นี้นะครับผม น้ำ พอมีบ้างนะครับ พอมีบ้างนะครับผม เนี่ย ตัดครับผม เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวลงไปสรุปผลงานด้านล่างนะครับ นี่ครับ ได้ไม่เยอะนะครับผม ตัวอ่อนนะครับ ประมาณครึ่งกิโลนะครับผม ครึ่งกิโลนะครับ ส่วนน้ำนะครับ ประมาณสามขีดนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก้อนเล็กๆนะครับผม มิ้มนะครับ ก่อนหน้านะครับผม ก็โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะลุยต่อนะครับ ดูซิว่าวันนี้ผมจะเจอสักกี่รังนะครับ ก็โอเคครับ สวัสดีครับ ขากลับนะครับผม นี่ครับผม มาเจอผึ้งกำลังกินน้ำนะครับผม นี่ฮะ ดูครับผม กำลังดูดน้ำกินน้ำเลยนะครับ ก็มีค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ข้างหน้าก็มีนะครับ บินเข้าไปด้านในนะครับ บินเข้าไปด้านในนะครับผม